ให้เขาได้มีความสุขบางคนแค่ขึ้นรถบัสนี่เพื่อนก็ทุกข์แล้วนะ พอขึ้นครับเธอว่าถ้านั่งตรงนี้ถ้าชนขาแขนหักเปล่าวะ เราย้ายที่นั่งไปนั่งอีกที่นึงคือทำเป็นทุกข์ตลอดและสุภาพสตรีส่วนใหญ่เป็นนะพอทานอาหารกลางวันเสร็จเพื่อนอิ่มน้ำสำราญพอนั่งครับ ตรวจมะเร็งเต้านมยัง เพื่อนกินอิ่มๆอยู่เนี่ยนะเริ่มเป็นทุกข์แล้วตอนนี้ ทั้งวันและวันนั้นเพราะฉะนั้นพูดอะไรให้คนอื่นก็มี ให้มีความสุขให้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราอยากมีความสุขเราก็ต้องมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเดี๋ยวผมมีเพลงนี้ให้และผมจะส่งดอกไม้ให้กับทุกๆท่านนะใครร้องดังอายุจะยืน นะครับถ้าใครลุกขึ้นยืนด้วยนะครับเงินเดือนจะขึ้นตามที่คุณลุกขึ้น นะ นะครับ นะ ครับดอกไม้ครับ ส่งต่อๆไปเลยนะครับ ส่งได้เลยครับส่งแล้วก็เวลาส่งต้องบอกด้วยนะต้องพูดกับเขาด้วยว่าคิดว่ายังไงพูดยังไงส่งต่อๆนะครับ ส่งนะครับ ส่งต่อไปเลยนะครับเวลาส่งแล้วก็ส่งให้เขาต้องบอกด้วยนะฉันรู้สึกยังไงกับเธอ ส่งต่อไปเรื่อยๆครับส่งไปครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่าดอกไม้ไปอยู่ที่ใคร ช่วยกันร้องครับช่วยกันร้อง
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เธอ เสมอ ดวงตะวันทอแสง ที่ลอย ดวงเปลวไฟที่ให้ เร็วสายทานที่ช่วย
ส่งไปส่งมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้ว่าดอกไม้ไปอยู่ที่ใคร ส่งต่อไปเรื่อยๆครับ ช่วยกันร้องหน่อย
งานเป็นสาธารณสุขกลายเป็นฟ้าทานคน ไม้ในสวน มอบร่วมสู่ชน จะส่งสิ้นหวัง สมตั้งใจให้ความหลง
เรียบร้อย
กับชีวิตสุข บัวแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธออยู่เสมอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธออยู่เสมอ
เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลงนั่งลง เดี๋ยว ใครมีดอกไม้อยู่ในมือชูขึ้น ชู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 เดี๋ยวผมจะนับนะคนเราเนี่ยนะ มุสานะอย่ามุสานะ เมื่อกี้บอกแล้วศีลนะอยู่ในพรรษาด้วยครับอ้าว อันนั้นชูได้แต่ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะไหนลองชูดินี่เขาอุตส่าห์ชูอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทราบว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เพื่อนเอาดอกไม้ให้เอาไปเร็วเอาไปเร็ว เอาไปเร็วเอาไปเร็ว คุณกำลังจินตนาการอะไรอยู่เหรอ ดร.สมบูรณ์บอกว่าถ้าใครมีดอกไม้อยู่ในมือเนี่ยพรุ่งนี้ท่านจะให้หนังสือพิเศษคนละ2 เล่ม ตอนนี้ไปคว้าจากเพื่อนแล้วเว้ย เมื่อกี้เนี่ยเอาไป เพราะฉะนั้นก็บอกว่าคนเราเนี่ยที่เกิดทุกข์เนี่ยเกิดจากจินตนาการไปเอง คิดว่ามันจะเป็นอย่างโน้นคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ที่จริงยังไม่รู้คืออะไรเลยยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็คิดไปเพราะคำพูดของผมแค่บอกว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าดอกไม้อยู่ที่ใคร เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดกับคนอื่นเนี่ยต้องพูดให้เคลียร์เพราะฉะนั้นคนก็จะคิดไปในแง่ลบตลอดเลยนะคิดว่าผมจะต้องให้ออกมาเต้นต้องออกมาอะไรสักอย่าง บางคนบอกไม่เอาไม่เอาอย่า อย่าอย่า ปฏิเสธโดยที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าคืออะไรโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใครมีดอกไม้อยู่ในมือเลยนะครับก็ไปแสดงตนกับดร.สมบูรณ์ แล้วตอนเลิกนะแล้วจะได้รางวัล จริงๆอาจจะได้มาอีกสัก5 ดอกนะครับ โอเคไม่เป็นไรเอาละ เวลาคนอื่นส่งดอกไม้ให้ปกติแล้วเขาจะส่งของที่ดีหรือไม่ดีครับ แล้วคุณปฏิเสธทำไม เพราะคำพูดของผมแท้ๆเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปหลงคำพูดของใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะคนเราเนี่ยสังเกตได้ว่าขณะนี้เนี่ยมองแง่ลบมากกว่าแง่ บวกแค่คำพูดของผมว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าอยู่ที่ใครแค่นั้นเองนะครับไม่เอาอีกแล้ว ถ้าใครส่งดอกไม้ให้แสดงว่าเขามีความรู้สึกที่ ดีเราอยากมีความรู้สึกที่ดีทุกวันไหมครับ อยากมีความรู้สึกที่ดีทุกวันเพราะฉะนั้นทำยังไงจึงจะมีความรู้สึกที่ดีได้ครับ ไปรับดอกไม้ทุกวันเลยครับเช้าก็วิ่งไปตลาดรับดอกไม้หนึ่งดอก จะไหวเหรอครับ ไหวไหมไม่ไหวทำยังไงครับที่จะได้ดอกไม้ในใจของเราทุกวันทุกวันปลูกก็ไม่บานทุกวันครับ ทำไงดีครับ ให้คนอื่นทุกวันเช้าวิ่งไปซื้อตลาดแล้วมาให้คนอื่นเนี่ยผมจำได้เลยนะที่ผสมพันธุ์เนี่ยนะ เอาทำยังไงที่จะเกิดความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีถ้าเรามัวหวังจากคนอื่น ได้ยาก ความรู้สึกที่ดีต้องสร้างด้วยตัวของ เพราะฉะนั้นพอตื่นพับคำแรกที่พูดที่ตื่นต้องพูดเลยพอมองนาฬิกาพับพูดเลยโชคดีได้ตื่น พูดเลยคนเรานอนหลับไปแล้วไม่ได้ตื่นมีไหม การที่เราได้ตื่นเจอวันใหม่ถือว่าเรา แต่ขออภัยครับเพราะมีบางคนไม่ได้เอาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับแทนที่จะพูดว่าโชคดีได้ตื่นพอมองนาฬิกาครับพูดว่าชิบหายสายแล้ว เพราะฉะนั้นพอตื่นพับพูดเลยโชคดีได้ตื่น พูดเลยโชคดีได้ตื่นเพราะคนที่ได้ตื่นถือว่า โชคดีที่สุดแล้วได้เจอวันใหม่ถือว่าคุณโชคดีที่สุดแล้วหลังจากที่คุณบอกว่าโชคดีได้ตื่นคุณก็เดินไปเลยหน้ากระจก เดินไปเลยครับเดินไปที่หน้ากระจกแล้วชมตัวเองอุ้ยหน้าตาดีดี ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วฉัน ชมเลย ถ้ามันหักก็บอกเฮ้ยหักได้สัดส่วนว่ะ อย่าไปบอกเฮ้ยทำไมหน้าตาฉันเป็นอย่างนี้หน้าตาฉันเป็นอย่างนี้ทำไมดำขนาดนี้ถ้ามันเป็นฝ้าเป็นอะไรเนี่ยบอกฝ้าขึ้นได้เหมาะนะ สองข้างขึ้นเท่ากันเลยว่ะ ให้มันมีความสุขกับสิ่งที่เรา มี ถ้าคุณมีความสุขกับตัวเองเวลาไปทำงานเราจะให้บริการประชาชนประชาชนก็มี ความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใส่ร้ายตัวเองอย่าโกรธตัวเองอย่าโกรธตัวเองให้ความสุขกับตัวเองตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันทุกวันทุกวันตื่นพับพูดว่า โชคดีได้ตื่นแล้วก็ชม สวย สวยสวยสวย สวยมาก นะอย่าใส่ร้ายตัวเองและเราจะมีความสุขถ้าเราบอกว่าโชคดีได้ตื่นคนที่นอนอยู่กับเราได้ยินเขาก็มี แต่ถ้าบอกชิบหายแล้วเป็นไงเขาก็ไม่มีความสุขนะครับหลังจากนั้นแล้วก็บอกว่าให้ชมคนอื่น ต้องชมคนอื่นให้ได้อย่างน้อยเนี่ย2 คนต่อวัน นักสังคมวิทยาเขาบอกว่าคนเราที่มีชีวิตอยู่ได้เนี่ยต้องมีสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีคนที่มีสิ่งไม่ดีมากกว่าตายไปหมดแล้ว นะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่าง ไม่ใช่ช่างเขาเถิดครับช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีที่ มีอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอาส่วนที่ดีของคนให้ได้ถ้าเรามองเห็นส่วนดีเราจะให้อภัยเขาเราเห็นส่วนดีเราจะรู้สึกดีกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแล้วกันวันนี้นะครับฝึกเลยครับขอให้ชมคนที่นั่งข้างๆเดี๋ยวนี้เลยครับชมเลยครับชมคนที่นั่งข้างๆเดี๋ยวนี้เลยครับชมเลย